สวัสดีครับผมนะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกปัดโบราณให้มากขึ้นนะผมลูกปัดโบราณไม่ได้มีแค่เพียงเนื้อหาเดียวลูกปัดโบราณที่เราไม่เคยเห็นมีอีกหลากหลายรูปทรงนะแล้วก็อีกหลากหลายเนื้อหามากมายแต่ที่พบโดยมากนะก็คือจะเป็นครอสนะผมคาร์นิเลียน อาเมทิสแล้วก็อากีตนะเอ่อสำหรับเนื้อหินแล้วแต่ยังมีหินที่เรายังเอ่อ อาจจะพบเห็นได้น้อยก็คือเป็นจำพวกจัดเปอร์นะเป็นหินจัดเปอร์พวกนี้ เอ่อพวกนี้เป็นลูกปัดเนื้อหินเหมือนกันนะก็คือหินเจ็ดเปอร์กับเอ่ออิฐแดงมันอาจจะดูคล้ายนะ แต่นี่คือเนื้อแก้วแต่นี่คือเนื้อหินนะ ตัวนี้เป็นหินเจ็ดเปอร์เอ่อเนี่ยตัวนี้จะเป็นหินเจ็ดเปอร์ ตัวเนื้อหินจะมีการเจาะนะจะเป็นการเจาะ ส่วนเนื้อแก้วเนี่ยจะมีการปั่นเกลียวหรือการปั่นเกณฑ์นะครับ จะมีการม้วนของเนื้อแก้วนะครับ ร่องรอยการกัดกร่อนของเนื้อแก้วนะครับจะแตกต่างกันออกไปกับเนื้อหินนะครับเนื้อหินเนี่ยจะเป็นการยุบตัวอยู่มันรอยบุ๋มรอยยุบลงไปเสียมากกว่านะครับสำหรับลูกปัดเนื้อหินแล้ว ก็ ควรศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ค้นนะครับ ร่องรอยพวกนี้ที่เกิดขึ้นจากการผ่านวันและเวลานะครับ นั่นนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาเป็นลุ่มเล็กๆบริเวณผิวเรียกว่าการยุบตัวของชั้นหินที่มีความอ่อนตัวกว่าเกิดจากการบีบอัดหรือการกดทับจากการผ่านวันและเวลานะครับ เม็ดนี้เรียกว่าหินอากีตนะครับ การแยกแยะหินและแก้วที่หลายคนต้องใส่ว่าแก้วกับหินเนี่ย สามารถแยกแยะได้ยังไง สำหรับลูกปัดเนื้อแก้วเนี่ยนะครับ นี่เป็นลูกปัดไม้ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบนะความสวยงามและความแตกต่างนะครับแยกได้ไม่ยากนะครับสำหรับเม็ดลมนะครับที่เป็นสีเหลืองแล้ว สีเหลืองจะมีความจุบแสงนะครับเมื่อผ่านการสวมใส่ผิวจะเงาแววแต่ว่าลูกปัดไม้เนี่ยจะมีความเป็นโปร่งแสงมากกว่านะครับ ใส่ยังไงก็ไม่แววนะแต่ว่าส่วนที่เป็นลูกปัดโบราณย่อมมีร่องรอยจากการผ่านวันและเวลาที่ได้ชัดเจนนะครับ แต่ลูกปัดขึ้นที่ทำขึ้นมาไหมเนี่ยรอยแตกไหมก็ไม่นะครับในโรงก็คือติดขี้เขาอีกนะครับดีมากมันไม่ติดคราบฟังคราบตะกอนพวกนี้เนาะ ใส่ยังไงมันก็ไม่มีความเงาแววพวกนี้ดูเหมือนจะใส่จะสวยแต่มันก็เอ่อไม่มีความโปร่งแสงนะครับไม่มีความเงาแววนะผมเอ่อไม่ว่าสวมใส่นานสักเท่าไรนะครับมีแต่ติดขี้ไก่เพิ่มขึ้นนะผม อย่างเดียวนะครับเอ่อสำหรับเม็ดลมนะครับ พวกนี้สีน้ำเงินอาจจะดูยากสุดนะผมสำหรับลูกปัดไม้ สีน้ำเงินจะมีเป็นเอ่อก็คือน้ำเงินเนื้อกษัตริย์นะครับ นี่คือลูกปัดสีน้ำเงินเนื้อกษัตริย์แต่ก็เป็นลูกปัดที่เป็นแก้วเคลือบสีน้ำเงินนะครับที่เป็นโบราณตัวนี้เป็นลูกปัดแก้วเคลือบจะไม่มีความโปร่งแสงจะทึบแสงนะครับส่วนน้ำเงินเนื้อกษัตริย์จะมีความโปร่งแสงว่าแต่ร่องรอยความเป็นโบราณนะครับ ก็คือร่องรอยที่เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของธรรมชาติการผ่านวันและเวลานะครับแตกต่างกับเม็ดนี้เอ่อพวกนี้จะไม่มีร่องรอยพวกนั้นให้เราได้เห็นนะครับ ใช่ไหมครับ ก็คือมีแค่ร่องรอยการทำขึ้นมาให้ไกลๆนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สำหรับลูกปัดโบราณเอ่อสีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับโดยมากเลยจะเป็นสีอิฐแดงนะครับก็คือแดงน้ำมากพวกนี้จะดูออกไปทางน้ำตาลนะครับก็คืออิฐแดงน้ำมากมันจะมีแดงน้ำมากแดงเลือดนกแดงมันปูนะครับเป็นลูกปัดแก้วเคลือบผิวกัดมันก็จะคือคือจำพวกอิฐแดงมันปูนะผม ก็คือจะมีอิฐแดงสายดำเป็นลูกปัดเนื้อแก้วสองสีนะครับ ลูกปัดโบราณมีหลากหลายเดือห้านะผมศึกษาเรียนรู้นะผมพวกนี้เรียกว่าหินโครดนะครับหรือว่าตระกูลน้ำค้างเอ่อร่องรอยความเป็นโบราณครับฟังครับตะกอนความเป็นโบราณนะครับที่ฟังลึก เอ่อจากการผ่านวันและเวลาการกดทับหรือการบีบอัดนะครับ พวกนี้เรียกว่าหินโครดนะผม ดูนมายมนะครับ อันนี้มีมีเมื่อนะแต่เป็นกลับขี้ก้อยแต่มันไม่มีความสดใสเหมือนเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้ถ้าผ่านการท่วมใสเดียวมีความสดใสมากกว่านี้นะครับแต่เส้นนี้น่าว่าใช้อยู่นานแล้วติดแต่ขี้ก้อยเดียวนะครับ ส่วนเม็ดนี้เนี่ยนะครับเม็ดนี้เป็นเนื้อลูกปัดเนื้อแก้วแต่มีกรรมวิธีการเจาะแล้วก็เนี่ยมีกรรมวิธีการใช้ตะไบ เพื่อให้อยู่มันร่องรอยของ การใช้เครื่องมือโบราณมันที่ก็โบก แต่ว่าดูจากด้านในเดียวนะตรงรอยเจาะมันจะเห็นเป็นฟองอากาศเม็ดเล็กๆก็คือสันนิษฐานว่าคาดว่าน่าจะเป็นเนื้อแก้วอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วน้ำค้างที่เป็นเนื้อแก้วก็มีนะครับแต่ว่าผ่านกรรมวิธีการปั่นเกลียวหรือการปั่นเกณฑ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีแค่ร่องรอยที่ทำขึ้นมามันไม่มีร่องรอยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ นะครับอย่างเช่นคราบฟังคราบตะโกนคราบความเป็นโบราณ เดทัดที่ไล่ผ่านจากการผ่านวันและเวลา